สาวๆ คนไหนที่กำลังเผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยากออกมาจากตรงนั้นแต่ออกมาไม่ได้สักที คลิปนี้ Coach Love มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ คุณจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าเหตุผลเดียวที่เขายังอยู่กับคุณทุกวันเนี้ย เพราะคุณมีประโยชน์ใช่หรือเปล่า ประโยชน์ที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์ เรื่องงาน เรื่องเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขายังจำเป็นต้องพึ่งพาคุณอยู่ แต่ถ้าวันไหนเขาพึ่งพาคนอื่นได้ เขาก็จะไม่มองคุณเลยแหละ และสิ่งที่สาวๆของ Coach Love จะต้องทราบนะคะ ก็คือผู้ชายถ้าเขารักเขาจะเลือกเราไปนานแล้วค่ะ แล้วถ้าเขาจะชัดเจน เขาก็จะชัดเจนตั้งแต่แรกเช่นกัน เขาจะไม่ปล่อยให้สาวๆรอจนถึง 3 ปี 4 ปี 5 ปีเด็ดขาด และสุดท้ายนี้สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ หันกลับมารักตัวเอง